นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง ร่วมงานแถลงข่าว โครงการสดุดีท้าวเทพกระษัตรีท้าวศรีสุนทร ประจำปี 2566 เทศบาลเมืองป่าตอง จัดโครงการ จัดทำ ทบทวน ปรับปรุงแผนชุมชน ประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2566 ประชุมประชาคมชุมชนครั้งที่ 2นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง เป็นประธานเปิดโครงการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพครู และบุคลากรทางการศึกษา รองนายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง ต้อนรับผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 18 ภูเก็ตและคณะ นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง เป็นประธานเปิดกิจกรรมประชุมผู้ปกครองนักเรียน ประจำภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 โรงเรียนเทศบาลเมืองป่าตองบ้านใสน้ำเย็น วันเสาร์ที่ 25 กุมภาพันธ์ 2566 เวลา 16 นาฬิกา ที่อนุสรณ์สถานเมืองถลางบ้านเหรียง นายเฉลิมศักดิ์มณีศรี นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง ร่วมงานแถลงข่าว โครงการสดุดีท้าวเทพกระษัตรีท้าวศรีสุนทร งานแสดงแสงสีเสียง ละครอิงประวัติศาสตร์ท้าวเทพกระษัตรีท้าวศรีสุนทร และกิจกรรมด้านศิลปวัฒนธรรม ลานวัฒนธรรม และประเพณีท้องถิ่น ประจำปี 2566 โดยมีนายอำนวยพินสุวรรณ รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต เป็นประธาน พร้อมด้วยนายเรวัตอารีรอบ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต นางจันทนาสิทธิพันธ์ วัฒนธรรมจังหวัดภูเก็ต นายเลิศชายหวังตระกูลดี ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานภูเก็ต และนางกรทิชาวัฒนพันธ์ เลขานุการมูลนิธิท้าวเทพกระษัตรีท้าวศรีสุนทร สำหรับโครงการดังกล่าวจะมีการจัดแสดงแสงสีเสียง ละครอิงประวัติศาสตร์ท้าวเทพกระษัตรีท้าวศรีสุนทรขึ้น ในระหว่างวันที่ 13 ถึง 15 มีนาคม 2566 ในรูปแบบมิวสิคัลหรือละครเพลงร่วมสมัย ด้วยบทละครฉบับปรับปรุงใหม่ พร้อมฉาก แสง สี เสียง ที่จะถูกเนรมิตขึ้นมาอย่างยิ่งใหญ่
เพราะว่าเป็นเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยว เป็นเรื่องของการ เขาเรียกว่าท่องเที่ยวในเชิงชุมชน เชิงวัฒนธรรม และที่สำคัญเนี่ยเราได้สืบสานประวัติศาสตร์ ประเพณีที่ผ่านมาว่าเรา มาเป็นจังหวัดภูเก็ตทุกวันนี้อดีตเราเป็นอย่างไร
ระหว่างวันที่ 28 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 2 มีนาคม 2566 กองสวัสดิการสังคม เทศบาลเมืองป่าตอง ได้จัดโครงการ จัดทำ ทบทวน ปรับปรุงแผนชุมชน ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 โดยมีนายเฉลิมศักดิ์มณีศรี นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง พร้อมด้วยคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลเมืองป่าตอง หัวหน้าส่วนราชการเทศบาลเมืองป่าตอง เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรป่าตอง เข้าร่วมประชุมประชาคมชุมชนต่างๆทั้ง 7 ชุมชน ในพื้นที่เทศบาลเมืองป่าตองครั้งที่ 2 ประกอบด้วย ชุมชนชายวัด ชุมชนบ้านมอน ชุมชนบ้านใสน้ำเย็น ชุมชนบ้านนาใน ชุมชนบ้านโคกมะขาม ชุมชนบ้านกะหลิม และชุมชนหาดป่าตอง เพื่อสอบถามปัญหา ความเดือดร้อน และข้อเสนอแนะจากประชาชน ที่อาศัยในพื้นที่ชุมชนต่างๆ โดยประชาชนที่อาศัยในพื้นที่ชุมชนต่างๆ ได้ร่วมกันให้ข้อมูลเกี่ยวกับปัญหาต่างๆในพื้นที่ และได้เสนอโครงการต่างๆ ให้กับเทศบาลเมืองป่าตอง เพื่อนำข้อมูลที่ได้ไปบรรจุในแผนชุมชน สู่การปฏิบัติต่อไปในอนาคต
ทำกันโครงการต่างๆ เพื่อลงมาแก้ไขปัญหากับพี่น้องนะครับฉะนั้นถ้ามีสิ่งใดจะสอบถามเทศบาลในการทำหน้าที่ หรือเรื่องต่างๆวันนี้ผมก็ได้เชิญมาทุกหัวหน้าส่วนทุกภาคส่วนเพื่อมา
วันพุธที่ 1 มีนาคม 2566 เวลา 8:30 น.ที่ห้องประชุมชั้น 4 โรงเรียนเทศบาลเมืองป่าตองบ้านใสน้ำเย็น นายเฉลิมศักดิ์มณีศรี นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง เป็นประธานเปิดโครงการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา กิจกรรม Code of the Grid กลยุทธ์การสอน coding แบบไม่ใช้คอมพิวเตอร์หรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ โดยมีคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาลเมืองป่าตอง หัวหน้าส่วนราชการเทศบาลเมืองป่าตอง คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา จากโรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองป่าตอง ร่วมในพิธีเปิด และร่วมอบรม
และผู้มีเกียรติทุกท่าน ผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้รับเกียรติให้มาเป็นประธานในการอบรม และขอขอบคุณ ท่านรังสิต ชุติภักดีวงศ์ และท่านวสันต์ตันสกุล ที่ได้มาเป็นวิทยากรในครั้งนี้
วันพฤหัสบดีที่ 2 มีนาคม 2566 เวลา 10 นาฬิกา ที่ห้องประชุมพระพิสิทธิกรณี นายวีรศักดิ์ขมิ้นทอง รองนายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง กล่าวต้อนรับ นายชวลิตนิธรรัตน์ ผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 18 ภูเก็ตและคณะ ในโอกาสเข้ามาตรวจประเมินองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ด้านเอกสาร และด้านการปฏิบัติการ เพื่อเข้ารับการตรวจประเมินระดับศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตต่อไป วันพฤหัสบดีที่ 2 มีนาคม 2566 เวลา 14 นาฬิกา ที่สนามหญ้าเทียม โรงเรียนเทศบาลเมืองป่าตองบ้านใสน้ำเย็น นายเฉลิมศักดิ์มณีศรี นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง เป็นประธานเปิดโครงการ ประชุมผู้ปกครองนักเรียน คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และผู้เกี่ยวข้องของโรงเรียน กิจกรรมประชุมผู้ปกครองนักเรียน ประจำภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 โดยมีนางลลิตามณีศรี รองนายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง คณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาลเมืองป่าตอง หัวหน้าส่วนราชการเทศบาลเมืองป่าตอง คณะครู โรงเรียนเทศบาลเมืองป่าตองบ้านใสน้ำเย็น และผู้ปกครองนักเรียน ร่วมพิธีเปิด และร่วมกิจกรรม สำหรับโครงการดังกล่าว จัดขึ้นเพื่อเป็นการพบปะกันระหว่าง คณะผู้บริหารเทศบาลเมืองป่าตอง กับผู้ปกครองนักเรียน โรงเรียนเทศบาลเมืองป่าตองบ้านใสน้ำเย็น เพื่อชี้แจงแนวทางในการจัดการเรียนการสอน แนวนโยบายทางด้านการศึกษา ของคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองป่าตอง รวมถึงรับฟังความคิดเห็นจากผู้ปกครอง เพื่อนำไปปฏิบัติให้ตรงตามความต้องการต่อไป
ขอให้ท่านเชื่อมั่น ในการทำงานของผม ของเป็นเด็กป่าตอง เมื่อก่อน กว่าจะได้ไปเรียนในเมืองลำบาก ต้องผ่าน ถนนลูกรัง